สวัสดีครับพี่น้องครับผม พบพ้อกับผมอีกแล้วครับผม พ่อใหญ่โอเล่ลูกอีสานครับผมพี่น้อง มื้อนี้ผมกับพรานขิงครับผม พากันเข้ามาหาไต่เห็ดยามคืนครับผมพี่น้อง พามาหาไต่เห็ดยามคืนครับผม นี่ครับเป็นบรรยากาศยามคืนครับผมพี่น้อง มื้อนี้พ้อกันอยู่โคกหนองปิงครับผมพี่น้อง โคกหนองปิงครับผม มากับพรานขิงครับผมพี่น้อง โคกหนองปิง อำเภอแกดำ แม่นบ่บ่าวพรานขิง
แม่น
อำเภอแกดำ จังหวัด
แม่เอ้ย ฮะ อำเภอเมือง
อำเภอเมืองติ
อำเภอเมือง อำเภอเมือง
แม่นบ่
อำเภอเมือง
โคกหนองปิงครับผม จังหวัดมหาสารคามครับผม มื้อนี้เฮามาไต่เห็ดกันยามคืนครับผมพี่น้อง มาเบิ่งบรรยากาศยามคืน การไต่เห็ดยามคืนมันสิเป็นจั่งใดครับผมพี่น้อง สำหรับคนที่เข้ามาติดตามก็ขอ คนที่เข้ามารับชมก็ขอฝากกดติดตามให้นั่นครับพี่น้องครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมครับผม สิได้เฮ็ดคลิปดีๆให้พี่น้องเบิ่งไป เบิ่งต่อไปครับผมพี่น้องครับผม มื้อนี้เฮามาลุยกันยามคืนครับผมพี่น้อง กับพ่อใหญ่โอเล่ลูกอีสานครับผม หาเห็ดยามคืนครับผมพี่น้อง ไปพี่น้องลุย ลุยกันต่อครับผมพี่น้อง โอ้ยพี่น้อง นี่พ้ออีกหมู่หนึ่งครับพี่น้องครับ โอ้ยมาเบิ่งครับพี่น้อง มาเบิ่ง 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 โอ้ยครับ เห็ดหยังนี่ เห็ดไข่เห็นบ่
เห็ดไข่
โอ้ยพี่น้อง เห็ดไข่เบิ่งพี่น้องครับผม ตาสะออนแท้ โอ้ยจุ่มๆงามครับผมพี่น้อง เก็บ เก็บ พรานขิงเก็บ เอาเก็บ เก็บ สุดยอดเลยครับผม นี่เป็นบรรยากาศครับพี่น้อง บรรยากาศเอายามคืนครับผมพี่น้อง นี่ครับ โอ้ย สุดยอดครับผมพี่น้อง กำลังเริ่มได้แล้วครับผมพี่น้อง กำลังเริ่มได้แล้วครับ ลุยต่อครับผมพี่น้อง กับพรานขิงครับผม โอ้ย ต่อ ต่อพี่น้อง ลุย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  หาต่อครับพี่น้อง นี่นะครับ เป็นบรรยากาศยามคืนผมพี่น้อง ไปยังไงอะพรานขิง
ไปเลย ไปทางที่
ทางไหนทางผิดดิ ครับ ไปต่อต่อ ลุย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  ไปพี่น้อง ย่างต่อครับผม นี่ครับเป็นบรรยากาศ โอ้ยพี่น้องเอ้ย แต่ว่าผมพ้อแล้ว ผมว่าผมพ้อพี่น้อง ผมว่าผมพ้ออยู่นี่ละ เดี๋ยวผมเคลียร์มันก่อนพี่น้อง ผมว่าผมพ้ออยู่นี่นะ พี่น้อง นี่ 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 นี่ครับ นี่พี่น้องเห็นละ นี่ ขึ้นมาสองดอกพี่น้อง บานแล้ว บานแล้วครับ นี่พี่น้อง บานแล้ว โอ้ย เพราะว่าคนมาหลายเด้อครับพี่น้อง โอ้ย มองนี่ครับผม งามไหม แต่สิว่ามีดอกจูมมาถึง ห่าคนเขาเจ้าก็เคลียร์หาครับผมพี่น้อง ห่าคนมันก็เคลียร์หา ห่าคนมันก็เคลียร์หา แต่ว่าผมนี่สิแย่งเอาตั้งแต่เห็นดอกเลยครับ ไปเบิ่งทางพรานขิงก่อนพี่น้อง มันเป็นจั่งใด ทางพรานขิงเป็นได ไปเบิ่งทางพรานขิงก่อน เต็มตาไป โอ้ พี่น้อง ของพรานฉิงนะครับ เห็ดอีหยังนี่
เห็ดปวก
เห็ดปวกครับผมพี่น้อง ป๊าด โอ้ สุดยอดเลยครับผม
อันนี้มันเป็นเห็ดข้าวแป้งเนี่ย
เฮ้
นี่คือเห็ดข้าวแป้งเนี่ย หนาจะเป็นแบบนี้
เออ เห็ดข้าวแป้งว่าติ
แม่น อันนี้เห็ดดิน เห็ดดิน เห็ดหน้าขาว เอิ้นเห็ดหน้าขาว
เออ โอ้ย พี่น้องมึงเนี่ย จะสอน ไปต่อพี่น้อง ของพรานฉิงเดี๋ยวบักหลายเลย สุดยอด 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 มาเลยพี่น้องครับ เดินต่อครับพี่น้อง โอ้ย พี่น้องครับผม สุดยอดเลยครับพี่น้อง พอแล้วครับ พอแล้ว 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 โอ้ย พี่น้องครับ โอ้ย สวยเลยครับพี่น้อง งามครับพี่น้อง งามครับผม อื้อหือ ดอกจูมพี่น้อง ต้องมีคู่ครับผม ต้องมีคู่ครับผมพี่น้อง เก็บแต้มครับ เก็บแต้มต่อไป พี่น้องครับ นี่ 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 ผมพาพี่น้องมาเบิ่ง นี่ดอกนี่ครับพี่น้อง กำลังขึ้นครับผม โอ้ โคตรสวยเลยครับพี่น้อง โอ้ย พี่น้องเห็นบ่ นี่ครับพี่น้อง โอ้โห ขึ้นมาอีกแล้วพี่น้องครับผม งาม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 พี่น้อง โอ้ นี่ครับ นี่ครับ เฮามาไต่เห็ดยามคืนครับพี่น้องครับผม นี่เป็นบรรยากาศครับผม โอ้ พี่น้องกำลังจุ่มๆ พอดี ตัวสุดยอดเลย ตัวเก่าต้องมีคู่พี่น้อง ตัวเก่าต้องมีคู่ นี่ครับกำลังขึ้นพี่น้องครับ เห็นบ่ พี่น้องเห็นบ่ นี่ครับกำลังขึ้นครับ นี่พี่น้องกำลังขึ้น นี่ครับกำลังแทงหน่อขึ้นมาพี่น้องกำลังแทงดินขึ้นมา โอ้ ป่านี่ได้บักหลายเลยพี่น้อง ป่านี่ สามแล้วครับพี่น้อง สามแล้ว ป่านี่ได้สามแล้ว เพื่อมีอีกครับพี่น้อง หาอีก หาอีก ก็ต้องอยู่ข้างกันนี่นะ ก็ต้องอยู่ข้างกันพี่น้อง พี่น้อง ป่านี่สามแต้มครับผม ต่อครับพี่น้อง ต่อไป ต่อไป ต่ออีกพี่น้อง ก็ต่อ
ให้เลี้ยงนี่แหละ คือกันกับมึงอยู่หั่น
โอ้ สุดยอดเลยครับ ป๊าด พี่น้อง สิเต็มตาแล้วครับผม
อยู่บ้านไหนอะ
ป๊าด ผมอยู่กันทรลักษ์ครับ
กันทรลักษ์
ครับ อันนี้คือมืออาชีพครับผม เจ้าของป่าเห็ดเลยครับพี่น้อง
ป่านี่หน้าตรงข้ามนี่
เออ
ตรงข้ามโคก
มาพ้อเจ้าของป่าแล้วครับผมพี่น้อง เจ้าของดงเห็ดครับผม ป๊าด ย่างมาคราวเดียวพี่น้องเอ้ย มึงเนี่ย สะออนแท้ ป๊าด
โอ้ย อยากกันให้ท่วมเต็มตาเนาะ
โอ้ย ยังวะ
ขาวนะ
โอ้ย มืออาชีพอีหลีครับ สุดยอด สุดยอด
หน้าที่ตรงข้ามโคกนี่แหละ
นี่ครับ เพิ่นเจ้าของ เพิ่นอยู่ใกล้ครับพี่น้อง เพิ่นมาเอา แป๊บเดียวครับผม สุดยอดเลย นี่เป็นบรรยากาศการหาเห็ดยามคืนนะครับพี่น้องเด้อ
นี่ดอกนึง
ใส่ใส่
โอ้ย ไข่เหลืองหน่อย
ใส่มันเป็นไหน เห็ดไข่เหลืองหน่อย
นี่
โอ้ย นี่พี่น้องคือกัน
น้อยอีหลีนี่
นี่ นี่ โอ้ย พี่น้องเนี่ย <laughs> ตาดีอีหลีครับผม นี่คือมือนี่คือมือฉมังครับผม
น้อยอีหลี น้อยอีหลี
นี่คือมืออาชีพครับผมพี่น้อง ตาดีอีหลีครับ ป๊าดโธ่ สุดยอด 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 สุดยอดเลย
กะต่าคือกัน แต่ว่ากะต่าหวายคือกัน
สุดยอดเลยครับผม
ก็เลยเห็นอยู่
พรานฉิงเขาไปหาเรื่อยครับพี่น้อง
เอา
พุ่น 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 แม่นบ่พรานฉิง
เห็นนิดเดียวหั่น
บ่น่ะ แม่นขาวๆ ไหม
โอ้ย เห็ดเบี้ย
เห็ดเบี้ยบ่น่ะ
แต่เป็น
จังซั่นเห็ดเบี้ย
ลาย
นี่พี่น้อง โอ้ย เบิ่งของพรานฉิงครับ เต็มตาบอกกอกแล้วพี่น้อง ป๊าดโธ่
เห็ดหลายอยู่เด้ แต่ว่ามันนั่น
โอ้ย เต็มตาบอกกอกแล้วพี่น้อง ของพรานฉิง สุดยอดเลยครับผม ป๊าด มือฉมังครับ อันนี้คือพรานฉิงมือฉมังครับพี่น้อง
เห็ดอันนี่คือเห็ดเบี้ย
เนี่ย เห็ดเบี้ยบ่นี่
แม่น
นี่คือมือฉมังครับ ว่าเห็ดเบี้ยพี่น้อง
เบี้ย เฮาผู้บ่ฮู้สิว่าเห็ดอัน
มื้ออื่นเฮาสิเฮ็ดหยังกินดีพรานฉิงนี่
โอ้ย
เอาไปขายส่วนหนึ่ง ส่วนหนึ่งนี่ซุปเห็ดไข่เนาะ ซุปเห็ดไข่ โอ้ โอ้ โอ้
โอ้ ของเสีย
ไม่รู้ว่าเป็นเห็ดไข่ แต่ว่าจะซุปเห็ดไข่พี่น้อง บู๊ย ป๊าด พี่น้อง สุดยอดเลยว่าเห็ดมื้อนี้ไหม เต็มตา เต็มตาเลยครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง พ้ออีกแล้วครับพี่น้อง อยู่เดียวๆ เลยครับ นี่ครับ จะลี่อยู่จั่งซี้ครับพี่น้องครับผม นี่ครับ เพิ่งขึ้นมาเลยครับพี่น้องนี่ เห็นไหมครับ เห็นไหมพี่น้อง นี่ เพิ่งขึ้นมาครับ กำลังจุ่มๆ เลยครับพี่น้อง นี่ครับ เพิ่งขึ้นมาใหม่ครับผมพี่น้อง งามๆ อุ้ย พี่น้อง เห็ดไข่ งามๆ เลยครับ กำลังขึ้นมาครับ มันจะขึ้นมาเรื่อยๆ ครับผมพี่น้องครับผม ถ้าผู้ใดขยันหา หาหมดคืนนี่ก็ได้หมดคืนครับผมพี่น้อง ถ้าผู้ใดหมั่นหาหมดคืนก็ได้หมดคืนครับ เพราะว่าเห็ดมันจะออกเรื่อยๆ แม่นบ่พรานฉิง
ออกจนแจ้งหมดแล้ว
ออกจนแจ้งครับผมพี่น้อง ผู้ใดหาหมั่นหาก็ได้ครับผม ไปพี่น้องต่อครับผม หาต่อ
เห็ดแม่โขกไหม
โอ้ สุดยอดเลยครับพี่น้อง
เห็ดดีๆ แม่ดอกนี่แม่มุนเลยว่ะ
โอ้ สุดยอดเลยครับ เป็นผลงานของค่ำคืนนี้ครับผมพี่น้อง ของพรานฉิงครับ ใช้เวลาประมาณจักชั่วโมงพรานฉิงเฮานี่ 2 ชั่วโมงเนาะ
แม่น
ใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงครับผมพี่น้อง ได้คักปานนี้ก็ โอ้ สุดยอดแล้วครับ เพราะว่าคนก็หาหลายเด้อครับพี่น้อง เป็นเห็ดปวกเด้ เห็ดปวก เห็ดไข่เนาะ
นี่เห็ดปวก
เห็ดนี่เห็ดปวก นี่เห็ดปวกพี่น้อง เห็ดปวก เห็ดไข่ โอ้ สุดยอดเลยครับมื้อนี้ มากับพรานฉิงของเฮา ถือว่าโอเคครับผม
เห็ดปวกสองดอก
ถือว่าสุดยอดเลยครับพี่น้อง ผ่านมื้อนี้ โอเคครับพี่น้อง บรรลุเป้าหมายครับผมพี่น้อง มื้อนี้ครับผม การเก็บเห็ดยามคืนครับผมพี่น้อง มื้อนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับพี่น้องครับผม พ่อใหญ่โอเล่พาเฮ็ดหยังครับผม คลิปนี้บอกคำว่าสวัสดีครับ อย่าลืมฝากกดติดตามให้นะครับพี่น้องเด้อ สวัสดีครับผม